ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 1 พฤศจิกายน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยท่านผู้ชม ใบนี้ครับ เบ่งปัน บนตัวเดียว เบ่งปันบนตัวเดียว ก็ ส่วนนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม เบ่งปันอีกแล้ว เบ่งปันหนึ่งนะ เบ่งปันหนึ่งตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็เบ่งปัน9ผ่านหลักร้อย5ผ่านหลัก หน่วย2ผ่านหลักหน่วย แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน1ตัวเดียว เป็นแนวทาง ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง คุณย่า แบ่งปัน 4 5 6 7 0 1 6 9 4 5 6 7 และก็0169นะท่านผู้ชมนะ ก็แบ่งปัน2สูตรนะ2สูตรชูน2สูตรชูน6นะ2สูตรชูน6ตัวเดียว ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ เต้มารวมรอสนอ ม้ามืดณลำปาง เบ่งปันดับ เต็ม5ดับเต็ม5เต็มเดียว ก็เหลือเด่นเต็ม1เต็ม2เต็ม3เต็ม4เต็ม6เต็ม7เต็ม8เต็ม9เต็ม0นะ ดับ1ตัว ก็เหลือเด่นเต็ม9ตัว เป็นแนวทางเต็ม 110 หน่วย ต่อไปครับผมใบนี้ เบ่งปันทันวิง เลขเด่นวันศุกร์ ท่านก็แบ่งปัน86 41370 8641370 นะ แบ่งปัน7ตัวนะแบ่งปัน7ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็ แบ่งปัน896 794 465 96 94 65 096 60 898 886 นะ ขอบคุณมากครับนะข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันคู่2ตัว2ตัวล่าง อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่านนะ94ก็ผ่าน37ก็ผ่าน59ก็ผ่าน00ก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน68 67 66 78 7 7 7 6นะท่านผู้ชมนะ ท่านก็ แบ่งปัน6ชุดเป็นแนวทางด้วยนะ ท่านผู้ชม ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ปอปอนะปอปอ10น้อย ท่านก็ แบ่งปัน1 5 3 4 7 1 5 3 4แล้วก็7นะ แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทาง10หน่วย 10หน่วยบนนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผม ท่านนี้ก็แนวทาง หลักหน่วยบนแบบ3ตัว ท่านก็แบ่งปัน480 480นะ อดีตที่แล้ว824 824นะแนวทางที่แล้วเนาะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันที่480ขอบคุณจริงๆนะ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ แต้มสอนอ บนเต้น10หน่วยบนนะ ใบนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่แล้วเนาะดับ เต็มศูนย์นะดับเต็มศูนย์สรุปแล้วผ่านนะ62ก็เป็นเต้น8นะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่ง แนวทางที่แล้วก็ผ่านดับศูนย์ผ่านแนวทางใหม่นี้ครับเราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ครับม้ามืดณลำปางนะม้ามืดณลำปาง ท่านก็แบ่งปันดับ เต็ม4นะ ดับเต็ม4ดับเต็ม4เต็มเดียวเนาะ ก็เหลือ เต็ม1เต็ม2เต็ม3เต็ม5เต็ม6เต็ม7เต็ม8เต็ม9เต็ม0นะ ดับ1ตัว1เต็มก็เหลือ9ตัว9เต็มเป็นแนวทาง ม้ามืดณลำปางเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้คุณย่า ก็แบ่งปันอย่างเรียวคู่78 79 70 71 72 73 68 69 60 61 62 63 58 59 50 51 52 53 48 49 40 41 42 43 รวม 24 ชุดนะท่านผู้ชมนะรวม 24 ชุดเป็นแนวทางขอบคุณจริงๆต่อไปครับใบนี้หลักหน่วย แบบ 3 ตัวนะท่านผู้ชมนะ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักหน่วยแบบ 3 ตัว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้ว804 804 3 ตัวครับท่านนะ ขอบคุณอย่างมากจริงๆครับนะ ต่อมาครับท่านผู้ชมใบนี้2สูตร 10 หน่วยบนชูนนะ2สูตร10 หน่วยบนชูน ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ0 1 2 3 4 กับ 2 3 4 5 6 นะ ก็ชูนที่2 3 4 และก็คู่50 51 60 61 นะ ก็ชูน4คู่เป็นแนวทาง ชูน3ตัวนะท่านตัวต่างก็จับคู่ได้4คู่ ท่านก็แบ่งปันอีก1แนวทางให้พิจารณาด้วย ต่อไปครับใบนี้ จับคู่ล่างนะ เจ้านี้ก็แบ่งปันอย่างเร็วนะท่านจับคู่ล่าง อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชม อดีตก็ผ่านนะ0 0นะ0 0ผ่านคู่2ตัวล่าง แนวทางใหม่นี้ครับ5 4 3กับ0 9 8จับคู่50 5 9 5 8นะ40 49 48 และก็30 39นะ38นะท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากจริงๆ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน คลิปนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม